สวัสดีครับ อยู่ผมชอบการเกษตรครับ วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ ตรงกับวันเสาร์วันหยุดนะครับ ก็เลยมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ที่สวนนะครับ วันนี้พาคุณลุงมาหว่านแหนะครับ ที่สระนะครับ จะมีปลาอะไรบ้างไปดูเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่สวนนะครับ ก็จะมีกระท่อมเล็กๆ มีห้องน้ำนะครับ <coughs> เอาลุง หว่านกี่ทีครับเนี่ย เฮ้ย หว่านกี่รอบ
เอากี่รอบดีอะ
เอาเลิกแล้วเหรอเนี่ย
เลิกแล้ว เลิกแล้ว
เออ ลากไปสองรอบเนาะ <laughs> น้ำมันเริ่มน้อยครับ ก็เลยพามาเล่นแหกันสักหน่อยครับ ได้กี่ตัวครับลุง
ได้ปลาตะเพียนนะ
อ๋อ ตะเพียนนะ
ปลาตะเพียนสี่ตัว ปลาช่อนตัวหนึ่ง
เออ โอ้ ฝีมือนี่
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
แน่ ไม่ธรรมดา
วันนี้เมียไม่ด่าละ
เมียไม่ด่าละ มีผลงานละ นี่มาดูผลงานครับ
วันนี้เมียให้เข้าบ้านละ
เออ ปลาตะเพียนครับ ตัวละโลกว่าๆนะครับ ยังไม่ตายครับนี่ ยังสดๆอยู่ โอ้โห ตัวละโลกว่าครับ ได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง แต่ก็ว่าได้รอบเดียวนะลุงเนาะ
รอบเดียว
<coughs> รอบที่สองไม่ได้นะครับ มันตื้น ได้สี่ตัวกับปลาตะเพียนสี่ตัวกับปลาช่อนตัวหนึ่ง พอได้ต้มแล้วเนาะลุงเนาะ
ใช่
เออ นี่เป็นบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปต้มปลาก่อนนะครับ